พระจักรพรรดิ ปางถวายเนตร
รู้ไหมว่าพระพุทธรูปปางถวายเนตรมีความหมายอย่างไร ในอีกไม่กี่วินาทีต่อจากนี้คุณจะได้รู้ถึงความสำคัญของพระพุทธรูปปางนี้ เป็นช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าเพิ่งตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระพุทธรูปปางถวายเนตรเป็นสัญลักษณ์แห่งการตื่นรู้ ท่านเปิดพระเนตรครั้งแรกหลังจากการบรรลุธรรม เป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงความจริง และการตื่นรู้ในชีวิต คนไทยนิยมกราบไหว้พระพุทธรูปปางถวายเนตร เพื่อขอความสว่างทางปัญญา และเป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ได้บรรลุธรรม ไม่ว่าคุณจะเป็นพุทธศาสนิกชน หรือไม่พระพุทธรูปปางนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย เป็นเครื่องหมายถึงความสงบและความรู้แจ้งใจ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อดูวิดีโอเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชม